หาโกตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปา ทะเกหิเมจโตปะเทหิเมเม ตัง เมตังพหุปะเทหิเมมา อปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสันตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมัง มา อัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวชิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภู โมสิกาก ตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง เกสีลคุโนสัจจังโสจ ยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามโนตลังอาวัญชิตวา มะพรังสเรตวาปุพเพชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปา คาอปัตตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิ
ขันตาชา
ตเวทปฏิกรรมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวาเชสิโสรสกเรสานิอุทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปารมีติ นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสัน ปาปะคะโหโทนสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยัน นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสัตโตปาปะ ตุนสุปินังอากันตัง
ธัม
มานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาสกุณาสสัตโตปาปะคะโหตุสุปินันอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ป
ติมังยัมปิชเนหิปะธัมมังอิติวันนิตังการิตังมัชชิมาราเมจุนเนหิปทุมานตังทีปัง
งา
ทังปฏิทันจะชนานังอัฏฐสาทกังทีปทุปาทิสาการเร
เน
ตวาโปชยามิหังอิชิตังปฏิตังไมหังขิปะเมวะสมิชตุ
อันธรรมยังอติตาปัจเวกนาปาทังมนามัสเส
อาจมยาอปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา ทางสมากัสวาตาตปสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทาง อาจมยาอปัจเจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนมัทายนมันตนายนวิภูสนายา ยาวา
เทวาหิมัส
สกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังหามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภัสสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปัจเจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา
ตัง
สมากัส
สวาตัง
ตปสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานาลามาทัง อาจมยาอปัจเจเวคิตวายโยคิลานปัจจยเพ จะปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจปรมตายาติ
อันธรรมยังอุติสนาติทานกาทโยปนามาเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายากุณุตตราอาจาริโยปการาชามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาลาปิจาพัมมมาลาจาอินทาจตุโรกปาลาจเทวันยโมมิตามานุสาจมัจจตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนโตขิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจัตถิปาหังสุรเพเจวตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเวอุจุจิตสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาว
โลนาโท
ธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา กาสวันทามิพันเตสัพพังอปาระทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตาพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ